ฉีดมากี่บาทเมื่อกี้
30,000 บาทครับ 30,000 ครับ
30,000 บาทเกมบนเวทีเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ อืดช้าไปหน่อย
เรามั่นใจอาวุธไหนที่ว่าเราน่าจะ
ได้เดินครับ
ชัดเจน ได้ลูกเดินนะ แล้วก็วันนี้สภาพร่างกายเป็นไงฮะ
ก็ดีครับ
คู่ชกออกมาเป็นไงบ้างคู่ชก
ก็ดีเหมือนกันครับไม่หมด
อาวุธไหนที่สร้างความหนักใจให้เรามากที่สุด
ก็แข้งครับ
แข้ง
ก็เตะได้ทั้งขวาทั้งซ้าย
หมดยกสี่เนี่ยเรายังมั่นใจอยู่ไหมว่าเรา
ก็มั่นใจครับลูกพี่บอกให้เดินอีก
บอกให้โดนอีกหน่อยใช่ไหม โดยรวมพอใจผลงานวันนี้ไหม
ก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าช้าไปหน่อย
ช้าไปหน่อย
มาเยอะมาเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ย เป็นไงมันมีจังหวะหนึ่งที่เราไปโดนแข้งแล้วหยุดตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะน้องชาย
รู้สึก
ฮะ
แบบ รู้ว่าช็อตครับ
โอ้ท้อแล้วในใจเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็แพ้ไม่ได้ต้องเดินนี่ครับ
แพ้ไม่ได้ต้องเดินอย่างเดียวเป็นไงไฟนี้ต้องกลับไปเสริมเติมแต่งจุดไหนบ้างครับ
ก็ให้เร็วกว่านี้ครับช้าไปหน่อย
ฉีดเท่าไหร่อะไฟนี้
30,000 บาท
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณลูกพี่เดชลูกพี่ดอนครับแล้วก็ทุกๆคนครับ ที่คอยดูแลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้องชาย
ปีนี้19ครับ
19 ปีเป้าหมายเราอะ
ก็อยากเป็นแชมป์ครับ
เวทเท่าไหร่ครับ
ก็136 37ประมาณนี้
136 37นะชนะกี่ไฟแล้วอะครับ
ก็รวมไปนี้ได้3ไฟแล้ว
3 ไฟแล้ว3 ไฟได้ฉีดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ 3-4 หมื่น
3-4 หมื่นเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไว้พ่อแม่
ให้พ่อกับแม่ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดเสี่ยเนาอวยพรให้เสี่ยเนาหน่อยครับ
ก็ขอให้เสี่ยเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอายุยืนนานครับอยู่จัดมวยนานๆเลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้องชาย